ทองแท่งก็ดี ทองรูปพรรณก็สวย แล้วถ้าอยากลงทุนจริง ๆ เราควรเลือกแบบไหน หลายคนซื้อเพราะชอบ แต่ไม่เคยคิดว่าตอนขายต่อมันต่างกันแค่ไหน คลิปนี้ผมจะเล่าให้ฟังแบบเข้าใจง่าย ๆ ว่าอะไรคุ้ม อะไรควร และอะไรที่คุณอาจไม่เคยรู้มาก่อนครับ ทองคำเป็นหนึ่งในสินทรัพย์ที่คนไทยคุ้นเคยที่สุดครับ เวลาพูดถึงการเก็บเงิน หลายคนก็จะนึกถึงการซื้อทองไว้ก่อน เพราะทองถือเป็นทรัพย์สินปลอดภัย เก็บรักษามูลค่าได้ในระยะยาว ไม่ว่าจะผ่านไปกี่ยุคกี่สมัย ทองก็ยังเป็นที่ต้องการอยู่เสมอ แต่ปัญหาคือ พอจะซื้อทองจริง ๆ หลายคนกลับลังเลว่าจะเลือกทองแท่งดี หรือจะเอาทองรูปพรรณดี เพราะถึงจะเป็นทองเหมือนกัน แต่การใช้งานและผลตอบแทนมันไม่เหมือนกันเลยครับ ทองแท่งเน้นลงทุนตรงๆ ราคาซื้อขายอิงตามราคาทองคำตลาด ค่ากำเหน็จน้อย ขายต่อได้เกือบเต็มราคา แต่ในขณะเดียวกัน ทองรูปพรรณก็มีเสน่ห์ตรงที่ใส่ได้ด้วย สวยด้วย และยังขายได้ แต่ก็ต้องเข้าใจว่ามีค่ากำเหน็จที่สูงกว่า เวลาขายคืนเลยได้ไม่เต็มเหมือนทองแท่ง ดังนั้นคลิปนี้ผมจะพาคุณมาดูแบบละเอียดครับ ว่าแต่ละแบบมีข้อดีข้อเสียยังไง ทั้งเรื่องต้นทุน การเก็บรักษา ความสะดวกในการขายต่อ และความคุ้มค่าระยะยาว เพื่อที่คุณจะได้เลือกได้ชัดเจน ว่าเป้าหมายของคุณควรไปกับทองแท่ง หรือลงทองรูปพรรณกันแน่ ถ้าเราพูดถึงทองในฐานะการลงทุนจริงจัง ผมต้องบอกเลยครับว่า ทองแท่งคือพระเอกตัวจริง เพราะทองแท่งถูกออกแบบมาเพื่อการลงทุนโดยตรง ราคาซื้อขายอิงตามราคาทองคำโลกแบบชัดเจน ไม่ต้องห่วงเรื่องแบบหรือลวดลายอะไรทั้งนั้น ข้อดีหลักๆ เลยคือเรื่องค่ากำเหน็จครับ ทองแท่งแทบไม่มีค่ากำเหน็จให้หนักใจ อย่างมากก็แค่ ห้าสิบถึงสองร้อย บาทต่อบาททอง ขึ้นอยู่กับร้าน เมื่อเราถือทองแท่งไว้นานๆ และเอาไปขายคืน ส่วนใหญ่ก็ได้ราคาที่ใกล้เคียงกับราคาตลาดมากๆ ขาดทุนน้อยกว่าการซื้อทองรูปพรรณเยอะ ผมเปรียบเทียบง่ายๆ ทองแท่งก็เหมือนการซื้อของส่งที่มาจากโรงงาน ราคาตรงไปตรงมา ไม่ต้องบวกต้นทุนเพิ่มเยอะ ขายต่อก็ได้เกือบเต็มราคา ส่วนทองรูปพรรณจะคล้ายกับการซื้อของในห้างที่ตกแต่งแล้ว มีค่าแบบค่าแรงฝีมือแถมเข้ามาด้วย เวลาขายเลยโดนหักมากกว่า อีกข้อที่ผมชอบคือ เวลาคิดเรื่องการลงทุนระยะยาว ทองแท่งช่วยให้เรารู้ตัวเลขชัดเจน เช่น วันนี้ซื้อบาทละ สามหมื่น บาท อีกหลายปีถ้าทองขึ้นเป็นบาทละ สามหมื่นห้าพัน บาท เราก็ขายได้กำไรทันที ไม่ต้องมานั่งคิดว่าจะถูกหักค่าลาย หรือค่ากำเหน็จเท่าไหร่ ทำให้การวางแผนการเงินแม่นยำขึ้น แต่ก็ต้องยอมรับว่าทองแท่งมีข้อจำกัดเหมือนกันครับ คือมันไม่มีคุณค่าทางแฟชั่น หรือความสวยงาม ถ้าซื้อมาเก็บอย่างเดียว ก็ต้องมีที่เก็บที่ปลอดภัยหน่อย อย่างตู้เซฟ หรือฝากไว้ที่ธนาคาร เพราะทองแท่งไม่สามารถสวมใส่ได้ เลยเป็นสินทรัพย์ที่มีไว้เพื่อเก็บและลงทุนอย่างเดียว ดังนั้นถ้าเป้าหมายของคุณคือการลงทุนแบบเน้นผลตอบแทนจริงๆ และอยากได้ราคาขายคืนที่คุ้มค่า ทองแท่งคือตัวเลือกที่เหมาะมากๆ แต่ถ้าคุณอยากได้ความสุขจากการใส่ด้วย หรืออยากใช้เป็นของขวัญ ทองแท่งอาจจะดูเรียบไปหน่อย ตรงนี้แหละครับ ที่จะพาเราไปต่อที่ทองรูปพรรณว่ามีเสน่ห์และข้อจำกัดต่างจากทองแท่งยังไง พูดถึงทองแท่งไปแล้ว คราวนี้มาดูฝั่งทองรูปพรรณกันบ้างครับ ทองรูปพรรณคือทองที่ถูกทำออกมาให้มีลวดลาย มีความสวยงาม สามารถนำมาใส่เป็นเครื่องประดับได้ด้วย ไม่ใช่แค่การเก็บเพื่อการลงทุนอย่างเดียว หลายคนจึงมองว่าทองรูปพรรณเป็นทั้งทรัพย์สิน และของใช้ในชีวิตประจำวันไปพร้อมกัน ข้อดีที่ชัดเจนที่สุดคือได้ใช้ครับ สมมุติคุณซื้อสร้อยคอทองหนักหนึ่งบาท วันนี้คุณใส่ไปงานก็สวยหรู มีคุณค่าทางใจ และยังรู้สึกเหมือนกำลังถือเงินสดที่แปลงร่างมาเป็นเครื่องประดับอยู่ด้วย ต่างจากทองแท่งที่เก็บไว้ในตู้เซฟเฉยๆ ไม่มีโอกาสได้ใช้งานในชีวิตประจำวัน แต่พอพูดถึงการลงทุนตรงๆ ทองรูปพรรณก็มีจุดที่ต้องทำใจครับ เพราะราคาที่เราซื้อจะรวมค่ากำเหน็จเข้าไปแล้ว ค่ากำเหน็จตรงนี้อาจอยู่ที่ประมาณ ห้าร้อยถึงหนึ่งพัน บาทต่อบาททอง ขึ้นอยู่กับลวดลายและความยากง่ายของงานฝีมือ และเวลาขายคืน ร้านมักจะไม่คืนค่ากำเหน็จทำให้ได้เงินน้อยกว่าที่คิดไว้ครับ ลองเปรียบเทียบง่ายๆ เหมือนคุณซื้อรถแต่งสวยๆ ที่ใส่อุปกรณ์เพิ่มเต็มคัน เวลาขายต่อราคาก็ไม่สูงกว่ารถเดิมเท่าไหร่ เพราะตลาดรับซื้อกลับไปใช้ ไม่ได้ให้ค่ากับอุปกรณ์ที่เราแต่งเพิ่มมากนัก ทองรูปพรรณก็คล้ายกัน เวลาขายร้านจะดูที่น้ำหนักทองเป็นหลัก ไม่ได้คิดค่าลายหรือความสวยงามให้เราคืน แต่อย่างไรก็ตามครับ ทองรูปพรรณก็มีเสน่ห์ในแบบของมันนะครับ เพราะถ้าคุณเป็นคนชอบใส่เครื่องประดับ หรืออยากได้ของที่มีทั้งมูลค่าและคุณค่าทางใจ ทองรูปพรรณตอบโจทย์มากๆ และในหลายครอบครัว ทองรูปพรรณยังถูกใช้เป็นของขวัญในโอกาสสำคัญ เช่นงานแต่งงานบวช หรือมอบให้ลูกหลานเก็บไว้เป็นทรัพย์สิน ดังนั้นถ้ามองแค่เรื่องการลงทุน ทองรูปพรรณอาจไม่คุ้มค่าเท่าทองแท่ง แต่ถ้ามองในแง่การใช้งาน ความสุขใจ และความหมายที่มากกว่าเงิน ทองรูปพรรณก็มีคุณค่าในแบบที่ทองแท่งให้ไม่ได้ครับ และนี่แหละครับคือจุดที่ทำให้คนลังเล ว่าจะเอาความคุ้มค่าทางการเงินแบบทองแท่ง หรือจะเลือกความสวยงามและใช้งานได้จริงแบบทองรูปพรรณดี เดี๋ยวในช่วงถัดไป ผมจะพาคุณไปดูแบบเปรียบเทียบชัดๆครับ ว่าแบบไหนเหมาะกับใคร หลังจากที่เราได้แยกดูข้อดีข้อเสียของทองแท่งและทองรูปพรรณไปแล้ว คราวนี้มาลองสรุปเปรียบเทียบกันครับ ว่าแบบไหนคุ้มกว่าและเหมาะกับใคร เริ่มจากทองแท่ง จุดแข็งคือเรื่องการลงทุนล้วนๆ ราคาซื้อขายอิงตามราคาตลาดชัดเจน ค่ากำเหน็จน้อย ขายต่อได้ใกล้ราคาทองจริงๆ สมมติซื้อวันนี้บาทละ สามหมื่น บาท อีกหลายปีราคาขึ้นเป็นบาทละ สามหมื่นห้าพัน บาท ก็ขายได้กำไรตรงๆ ต่างจากทองรูปพรรณที่ต้องหักค่ากำเหน็จออกไปทำให้ได้เงินน้อยกว่าที่คิดไว้ ดังนั้นถ้าคุณอยากลงทุนเพื่อเก็งกำไรในระยะยาว หรืออยากเก็บเป็นทรัพย์สินที่มีมูลค่าแน่นอน ทองแท่งคือคำตอบครับ ส่วนทองรูปพรรณจุดแข็งอยู่ที่คุณค่าเพิ่มเติมนอกเหนือจากการลงทุนเช่น ใช้ใส่ได้จริง ทำให้เรารู้สึกมีความสุขและภูมิใจในสิ่งที่ครอบครอง และยังมีความหมายทางสังคมและครอบครัว อย่างการมอบเป็นของขวัญในงานสำคัญ ถ้ามองในมุมนี้ ทองรูปพรรณมีคุณค่าเกินกว่าตัวเลขกำไรขาดทุน แต่แน่นอนว่าในแง่การลงทุนตรงๆ ทองรูปพรรณเสียเปรียบเพราะมีค่ากำเหน็จสูง ผมลองเปรียบเทียบให้เห็นภาพง่ายๆ ทองแท่งก็เหมือนการซื้อบ้านที่เน้นลงทุน ซื้อเก็บเพื่อให้ราคาขึ้นแล้วขายเอากำไร ไม่ได้มีอารมณ์ความผูกพันมากนัก ทองรูปพรรณก็คล้ายกัน เหมือนบ้านที่เราอยู่จริง ๆ มันให้ทั้งคุณค่าทางใจและการใช้งาน แม้อาจขายต่อแล้วได้ราคาต่ำกว่าบ้านลงทุน แต่ระหว่างทางมันก็ทำให้เรามีความสุข ดังนั้นสิ่งสำคัญคือเราต้องถามตัวเองครับ ว่าซื้อทองไปเพื่ออะไร ถ้าเพื่อการลงทุนอย่างเดียว ทองแท่งคือทางเลือกที่คุ้มที่สุด แต่ถ้าอยากได้ทั้งการลงทุน บวกกับการใช้งาน ความสวยงาม และคุณค่าทางใจ ทองรูปพรรณก็เป็นตัวเลือกที่ใช่ครับ ไม่มีคำตอบที่ตายตัว เพราะขึ้นอยู่กับเป้าหมาย และความชอบของแต่ละคน ไม่ว่าคุณจะเลือกทองแท่งหรือทองรูปพรรณสิ่งที่เหมือนกันคือ ทองคำยังคงเป็นสินทรัพย์ปลอดภัย ที่ช่วยรักษามูลค่าเงินของเราได้ในระยะยาว และถ้าเราซื้ออย่างมีวินัย เก็บสะสมไปเรื่อยๆ ทั้งสองแบบก็มีคุณค่าในแบบของมันครับ หลายคนอาจสงสัย แล้วถ้าอยากเริ่มลงทุนในทองคำจริง ๆ ควรทำยังไงดี ผมมีแนะนำง่าย ๆ ที่ทำได้ทันทีครับ ถ้าเงินยังไม่มากไม่จำเป็นต้องเริ่มที่ทอง หนึ่ง บาทเต็มเสมอไป ปัจจุบันมีทองแท่งขนาด ศูนย์จุดสองห้า บาท หรือ ศูนย์จุดห้า บาทขายครับทำให้เราเริ่มต้นได้ตั้งแต่หลักพันต้นๆ ไปจนถึงหลักหมื่น สำคัญไม่ใช่ว่าเราซื้อได้เยอะแค่ไหน แต่คือความสม่ำเสมอ ถ้าเราค่อยๆ ซื้อสะสมทุกเดือน ผลลัพธ์ระยะยาวก็น่าทึ่งมากครับ อีกวิธีที่อยากแนะนำคือการแบ่งสัดส่วน สมมุติว่าเรามีงบลงทุนทองเดือนละ ห้าพัน บาท อาจจัดสัดส่วน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ลงในทองแท่ง เพื่อเก็บเป็นการลงทุนจริงจัง อีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ซื้อทองรูปพรรณเก็บหรือใส่เองบ้าง แบบนี้เราก็ได้ทั้งความคุ้มค่า และได้ความสุขใจจากการใช้งานไปพร้อมกัน และอย่าลืมครับ เวลาซื้อทองควรซื้อจากร้านที่น่าเชื่อถือ มีใบประกันน้ำหนัก และความบริสุทธิ์ชัดเจน เพราะทองคือการลงทุนระยะยาว ความมั่นใจในมาตรฐานสำคัญไม่แพ้กับราคาที่เราซื้อเลยครับ ดังนั้นไม่ว่าคุณจะมีงบมากหรือน้อย ถ้ามีวินัยและเลือกวิธีให้เหมาะกับตัวเอง คุณก็สามารถใช้ทองเป็นเครื่องมือเก็บมูลค่า และสร้างความมั่นคงให้ชีวิตได้จริงครับ แม้ทองคำจะเป็นสินทรัพย์ที่มั่นคงและเก็บรักษามูลค่าได้ดี แต่ก็ไม่ควรใส่เงินทั้งหมดไปกับทองอย่างเดียวครับ เพราะทองมีข้อดีตรงที่ช่วยป้องกันความเสี่ยง เวลามีวิกฤตเศรษฐกิจ แต่ในช่วงที่เศรษฐกิจโตแรงๆ หุ้นหรือกองทุนอาจให้ผลตอบแทนที่สูงกว่ามาก นักวางแผนการเงินส่วนใหญ่จึงมักแนะนำว่าในพอร์ตการลงทุนของเราควรมีทองคำอยู่ราวๆ สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์เพื่อใช้เป็นเหมือนกันชน เวลาหุ้นตกหรือค่าเงินผันผวน ทองมักจะพุ่งขึ้นมาช่วย balance พอร์ตให้สมดุล แต่เงินที่เหลือก็ควรกระจายไปยังสินทรัพย์อื่น ๆ เช่น หุ้น กองทุน หรือพันธบัตร เพื่อให้การลงทุนเติบโตได้เต็มที่ พูดง่าย ๆ ก็คือทองคำเปรียบเหมือนหลังคาบ้านครับ เวลาแดดออกหรือฝนตก เรายังอุ่นใจว่ามีที่คุ้มครอง แต่บ้านที่มั่นคงจริง ๆ ก็ต้องมีเสา มีผนัง และมีพื้นรองรับด้วย พอร์ตการลงทุนก็เหมือนกัน ต้องมีหลากหลาย ไม่ใช่แค่ทองอย่างเดียว ดังนั้นไม่ว่าจะเลือกทองแท่งหรือทองรูปพรรณสิ่งสำคัญคือการมองให้เห็นภาพใหญ่ ว่าเรากำลังสร้างความสมดุลของพอร์ตการลงทุน ไม่ใช่แค่ซื้อทองเพราะเห็นราคาขึ้น แต่คือใช้ทองเป็นส่วนหนึ่งของแผนการเงินระยะยาว ที่จะพาเราไปถึงเป้าหมายในอนาคต สุดท้ายนี้นะครับ ไม่ว่าคุณจะเลือกลงทุนในทองแท่ง หรือทองรูปพรรณสิ่งสำคัญที่สุดคือ คุณต้องศึกษาให้เข้าใจก่อนตัดสินใจ การลงทุนทุกอย่างมีทั้งโอกาสและความเสี่ยง ถ้าเราเข้าใจชัดเจนตั้งแต่แรก เราจะลงทุนได้อย่างมั่นใจและไม่เสียใจในภายหลัง อย่าเพิ่งเชื่อใครเพียงเพราะเขาพูดน่าเชื่อถือ แต่ให้คุณหาข้อมูล ศึกษาตลาด และลองเปรียบเทียบด้วยตัวเอง เพราะเงินที่คุณใช้ลงทุนคือหยาดเหงื่อและความตั้งใจของคุณเอง และถ้าคุณเริ่มต้นด้วยความรู้คู่กับวินัย รับรองว่าการลงทุนในไม่ว่าทอง หรือสินทรัพย์แบบไหน ก็จะเป็นก้าวที่มั่นคง และสร้างอนาคตที่คุณภูมิใจได้อย่างแน่นอนครับ